วัสดีครับ ช่องอ้วนมารีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับ พระบรมมหาราชวังนะครับ พระบรมมหาราชวังนะครับ วัดพระแก้วนะครับ วัดพระแก้วมรกตนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ นี่ก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังนะครับ สวยๆนะครับ สวยสดงดงามนะครับด้วยประติมากรรมนะครับ ลวดลายไทยนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ผู้คนคึกคักมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนไต้หวันฮ่องกงเกาหลีญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็น คนยุโรปนะครับ สหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีรัสเซียนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือวัดพระแก้วนะครับ เป็นที่กราบสักการะนะครับ นี่ก็จะเป็นยักษ์วัดพระแก้วนะครับ ยักษ์วัดพระแก้วนะครับ ผม ด้านนี้ก็จะเป็น พระแก้วที่ประดิษฐานนะครับ พระแก้วมรกตนะครับ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประเทศไทยนะครับ ของประชาชนคนไทยทั่วประเทศและก็ทั่วโลกด้วยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นี่ก็เป็นประดิษคาถานะครับบูชาพระแก้วมรกตนะครับนะโมสามจบนะครับ วาละลุกังนะสังวาตังวานะครับสามจบนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มากราบขอพรนะครับ พระแก้วมรกตนะครับ กราบขอพรนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านนะครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับ รวยแล้วรวยอีกนะครับ โชคดีมีชัยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่น ปรารถนาทุกประการนะครับ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะคิดเงินขอให้ไหลมากองคิดทองขอให้ไหลมาเกยนะครับ ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ด้วยพระบารมีนะครับของ หลวงพ่อนะครับ พระแก้วมรกตนะครับ บารมีของพระสยามเทวาธิราชนะครับ พระแก้วมรกต พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองนะครับที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ทุกบ้านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ